สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพาไป เยี่ยมชมนะครับที่ บ้านกกอกนะครับ วันนี้ก็มี ฟ้าฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเช้า บรรยากาศก็ดูดีครับวันนี้ มีเมฆ หมอกลอยนะครับ กลุ่มควัน กลุ่มเมฆหมอกนะลอย บนท้องฟ้าพอได้เห็น ในฤดูกาลที่มีฝนฟ้าที่เริ่มจะตกต้อง มาตามฤดูกาลแต่บางหลายพื้นที่ก็ยังมีเรื่องของ ความแห้งแล้งอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง วัน เข้าพรรษานะครับก็เลย มี เมฆหมอกแล้วก็ฝนฟ้าตก ครอบคลุม น่าจะทั่วประเทศไทยนะครับ นี่คือเรื่องของบรรยากาศ เส้นทางเดินไปที่ บ้านกกอกนะครับ หรือบ้านลุงพล ที่อยู่บ้านกกอก บรรยากาศยามเช้าๆนะครับตอนนี้ สองข้างทางก็เริ่มเขียวขจีนะครับมี การทำนาทำไร่นะครับตาม ประเพณีของชาวอีสาน ทีนี้ก็บรรยากาศก็ ท้องฟ้า ก็มีเมฆ แล้วข้างบนก็จะเป็น หมอกนะฮะหมอก หมอกข้างๆด้านซ้ายจะเป็น ภูเหล็กไฟนะครับ ก็มีโอกาสเดินทางมาเก็บบรรยากาศในช่วงเช้าๆครับ ขอบคุณที่ติดตาม ทาง YouTube นะครับทางบั้งไฟโก้ Channel นะครับก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ บั้งไฟโก้ Channel เป็นช่องใหม่นะครับก็ ฝากไว้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะ ซึ่งก็จะเข้าสู่ชุมชนแล้ว ครับหลังจากเมื่อคืนนี้ ฝนฟ้าเริ่ม ตกมานะครับหลายพื้นที่แต่ทั้งอาทิตย์เลยเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มซาซานะครับก็มีปลายๆมาบางจุด ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ของวันเข้าพรรษา ที่ บ้านกกอกนะฮะมุกดาหาร ก็วิ่งไปเลยครับฝั่งซ้ายมือก็ เป็นบ้านตาชาญเนาะฝั่งซ้ายมือ บ้านตาชาญบ้านนาแต่นะครับ ฝนฝนตกดีครับแถวนี้ ชาวบ้านได้ทำนากัน ขวามือก็เป็นบ้านน้องอาชีตรงนี้ยายอุ่นไม่อยู่วันนี้ ไม่มาขาย กล้วยละ ชมบรรยากาศนะครับช่วงนี้อาจจะ ดูเงียบเหงาไปนิดนึง ก็ใช้เวลา ขับรถโฉบผ่านนะครับ นี่ก็มียูทูบเบอร์นะครับหลาย หลายคนเนาะ นี่เป็นบ้านคุณลุงนะบ้านลุงพลนะ อ่าอันนี้พญานาค พญานาคครับ โอ้ทางนู้นครับน้ำฝนตกน้ำหลาก เมื่อคืนน่าจะตกหนักนะครับเมื่อคืนน่าจะตกหนัก เห็นบางช่องนำเสนอฝนตกหนักมากเมื่อคืนนะ อ่านี่น้ำไหลหลากมาจากภูนะฮะ โอ้น้ำไหลหลากมาเลยนะ ตรงนี้ครับ เออล้นลงมานะครับ นี่ฝั่งทางทิศตะวันออกของ ชุมชนนะฮะ เดี๋ยวหาที่เลี้ยวกลับสักนิดนึง อันนี้เป็นบรรยากาศน้ำไหลลงจากจากภูเขานะครับภูเขา หินเหล็กไฟเนาะ ภูเขาเหล็กไฟนะครับ ไหลลงมา ก็ ฝั่งนี้น้ำล้นแรงมากนะไหลเชี่ยวกรากครับ อันนี้ไหลไหลลงจากภูนะอันนี้คือปลายท่อ ซึ่งเมื่อกี้มองเห็นข้างบนก็จะเป็นธรรมดา น้ำฝั่งนี้ล้นแล้วนะฮะล้นล้นมาพาดถนนแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นบ้านลุงพลนะฮะ นี่ครับอ่านี่คือน้ำน้ำไหลพาดถนนแล้วนะฮะ มาจากบนภู ฝั่งนี้ น้ำอ่าครับไปต่อนะครับเมื่อกี้ แวะดูน้ำ น้ำไหลนิดนึง เอ๊ะแต่แปลกทำไม น้ำมันไม่ไหลลงบริเวณสะพาน อ่าตรงนี้น้ำนิ่งนะฮะไม่มีน้ำไหลเลย ไม่ไหลมาตรงสะพานตรงนี้นะฮะ แต่ก็แปลก แม้แต่น้ำมันเบี่ยงไปที่อื่น นะครับ อ่าสาธุครับสาธุสาธุ นี่เป็นบรรยากาศนะ เปิดได้ไหม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับบริเวณสะพานแต่ก็แปลก เออแปลกมากทำไมน้ำไม่ไหลมาที่บริเวณสะพานนะครับ แต่ไหลไปอีกที่หนึ่งเมื่อกี้นะทำให้ มี น้ำท่วมถนนตรงโน้นนะครับ ตรงนี้ก็ น้ำจะไหลจากข้างโน้นนะครับจากภูก็ลงไปทางโน้น อ่าวกไปทางโน้นนะครับ ไหลข้าม ที่นาค่อยมาลง แต่แปลก ตรงสะพานเนี่ย น้ำไม่ไหลลงมานะครับไม่รู้ว่า มีอะไรกีดกั้นกีดขวางหรือเปล่าเนาะนี่คือบรรยากาศ อ่าบริเวณวัดกกอกนะครับ ตรงบริเวณสะพานแล้วก็ใกล้ๆกับบ้านลุงพลเนาะ เอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศ ของวันที่ วันนี้ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้ากรกฎาคมนะฮะ สาธุ อ่า เสียงที่ได้ยินคือเป็นเสียงน้ำตกนะครับซึ่งไหลมาจากบริเวณจุดที่ อ้อมมาจากภูนะฮะ อันนั้นก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลเนาะโอ้มีช้างด้วย เสียงน้ำตกนะครับบริเวณด้านหลังน้ำไหลตก ฝนตกเมื่อคืนนะฮะ บรรยากาศบริเวณด้านหน้านะฮะ หน้าวันนี้ก็